นายยังไม่เลิกทำแบบนี้อีกเหรอพลัง จนกว่าจะจัดการแกได้ฉันไม่เลิกหรอกทศกัณฐ์ประมาณสุครีบองคตอินพัฒน์นิรนนท์ชมพูพานทวีพัฒน์อาชานุเกสรธรรมลาเดีย พวกเจ้าทั้งหมดจงหยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าเจ้าไม่หยุด ข้าจะจัดการพวกเจ้าทั้งหมดทุกคนเอง ให้อีกส่วนทศกัณฐ์อยู่แล้วแต่ฝั่งนั้นไม่ยอมหยุด มาแบบนี้ผมก็คงต้องหยุด จากนี้พวกเจ้าจะวนมาเหตุการณ์นี้ซ้ำๆเพื่อเป็นการลงโทษพวกเจ้าสองคน ใครมาประตูข้าไม่รอสักคนเจอข้าจัดการหมดไม่ว่าใครก็ตาม ทศกัณฐ์มาถึงประตูที่ห้าแล้วที่นะ มาแล้วเหรอทศกัณฐ์ ฮะวิรุณจำบัง นี่ พลังแค่นั้นทำอะไรข้าไม่ได้หรอกทศกัณฐ์ถ้าเป็นนี่ล่ะ อันเจนี่ นายข้าไม่ได้หรอก ได้เสื้อไปอาบามี กันว่าเราไม่มีเหตุผลที่ต้องสู้กันเราก็เป็นยักษ์เหมือนกัน ข้าได้รับคำสั่งจากไพศาลให้มาคุมประตูที่ห้า ทศกัณฐ์จะล้างแค้นคนที่ทำให้ทศกัณฐ์ตกไปบนโลก เออ ทศกัณฐ์ฉันมาแล้วมาพร้อมกับกองทัพที่ฉันรวบรวมมาเพื่อทำสงครามกับแก เจ้าใช่ไหมคือคนคุมประตูตัวจริง ใช่แล้วทศกัณฐ์และเจ้าจะโดนฆาตกร อันเจอนี่ แขนทศกัณฐ์เป็นไงล่ะเจอมีดอันคมกริบหมูข้า ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้นี่ซะ รับนี่ไป ไอ้ลุงแพ้เดียวไม่รอด โดนขนาดนั้นเข้าไป เจ้านั้นก็หูไม่รอดแล้วแหละ คนคุมประตูคนต่อไปเจ้าต้องตกใจแน่ นายคือคนคุมประตูที่สี่สินะ ทศกัณฐ์เหรอตายซะ เน็กป้องกัน ทศกัณฐ์ไม่ได้การเจ้าหรอกเดี๋ยวก็จะเอาเจ้าเป็นเสลียงนี้เนี่ย ไปเป็นเสลียงของทศกัณฐ์ซะเถอะ พี่ตอนนี้ทศกัณฐ์อยู่ที่เบอร์สามกำลังหมดแรง ขอบคุณมากที่บอกพวกแกไปก่อนเถอะ ขอบคุณมากนะหนุมานที่รักษาแขนให้ฉัน ไม่เป็นไรครับพระรามแล้วทำไมคุณถึงไม่รักษาแขนเองล่ะครับ หลังโดนทศกัณฐ์ตัดแขนและตกมาบนโลกก็ใช้คาถาอาคมอะไรไม่ได้อีกเลย ครับงั้นผมจะพาคนที่รู้จักมาหาเราตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับสคีป ตามฉันมาสิฉันจะพาไปหาพระราม พระรามมีสุขีปครับ ผมมีพี่ชายชื่อพาลีและพี่ชายเข้าใจผิดว่าผมจะ พึ่งของบัลลังก์แทนเขาเขาจะตามมาจัดการผมเพื่อผมด้วยนะครับ ได้สิเดี๋ยวฉันจัดการให้ ไอ้น้องพาลีมันไปไหนมันเนี่ย อีคนที่พี่จะอยู่คือพระนารายณ์นะที่พี่เคยมีคำสาบานจากสอนนี่คอยจะปักอกข้าตลอดก็คงเรื่องจริง เออ เคที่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 กะ พวกแกเป็นใคร ให้ปล่อยพลังมานะ อาฝึกกับคนนี้เท่ากันนี้ เย่ นั่นมันจะโทษกันนี่วะสักการไม่กว่าเย่ เย่ โอ้เจ้าลองทำจัดซะ จะทำอะไรอย่างทศกัณฐ์เจี๊ย เย่อาฝึกกันได้แล้ว อะไร แค่ทำบ้าอะไรทศกัณฐ์เจี๊ยทศกัณฐ์ไม่มีเหตุผล ทศกัณฐ์ต้องพักเอาแรงอยู่นี่สักพักแล้วไปบอกพี่นมานว่าทศกัณฐ์อยู่นี่แต่ลงไปที่คุณชมไปแล้ว ตอนนี้ท่านรักษานะครับถ้ามันตามมาไม่ได้หรอกครับ เจ้าพวกนั้นหายไปไหนเนี่ย ใครทำทศกัณฐ์รับนี่ไป หน่อยนะแกมาอาทศกัณฐ์รักษา ฉันไม่แกรักษาหรอกมาทศกัณฐ์ รับนี่ไป เออ ไปนะแกตรงนี้แล้ว ฉันไม่แก้นี้หรอกนะทศกัณฐ์เจนี่ ฉันจะเอาแกไปทรมาน แกประมาทเกินไปฉันไม่ได้ประมาทมันก็แค่มือ ตอนนี้แหละ ทศกัณฐ์เกือบเป็นหลอดรักษา แต่ว่าเจ้าผู้นั้นหายไปไหนแล้วเนี่ย พระรามพระราม ใครทำพระรามนี่ต้องพาพระรามไปรักษาแล้ว หล่อพระรามฟื้นและถามว่าใครทำพระราม นั่นมันพระรามนี่หว่ากำลังบาดเจ็บเลยติดตามมันเลยดีกว่า แต่มันอยากมารีบนะแกต้องการอะไร ก็กำจัดพระรามไงเรา เอออา ย่า อ่า มาแล้วสินะ หลับนี่ไป เราแกทำอะไรทศกัณฐ์ไม่ได้หรอก นั่นเจอนี่เป็นไง เออ ย่า นี่นะ อานะแก ทำพยานกอย่างฉันเลยเชิญนี่ซะ ลา เจอนี่ซะ ถอยแน่ ย่า ท่านทดายุถอยครับไปที่ประตูที่สาม อาจริงนะสินะสวรรค์ แต่สุขมาตาสติ เก่งที่นี่ที่มาสวรรค์ฉันเลย แกไอ้คนตอนนั้น ฉันจำได้ คนที่ทำร้ายฉัน กลับนี่ไป แกคิดจะทำอะไร เจอนี่ ปัดเป่าเลยแกเจอฉัน อ้า แกรับนี่ไปซะ หลังแกฉันบาดเกิด รับนี่ไป แต่ต้องลามนี้นั่นแหละ สการเผาไทยรู้สึกว่าจริงมันสิ เจอนี่ ฮะ อาจเป็นปุยซะ ทศกัณฐ์จะขึ้นไปที่ประตูที่เจ็ดให้ได้ เดี๋ยวบอกอีกแค่เดียวสินะ เออ เนี่ยนะทศกัณฐ์ ไม่ไหวเลยสิ เจอแบบนี้เข้าไปเวทรักษา เคยเป็นเพื่อนกันนะพระรามแน่ทำแบบนี้ทำไม เพื่อนกันนะไม่ทาระยะกันแบบนี้หรอก ได้นายจะเอาเองใช่ไหมมันเจอ เวทควบคุม อะไรกันเนี่ย หลังตาขยับไปเอง ตบได้บางอย่างไม่อ่ะ แต่จบของพวกนายต้องเป็นแบบนั้นแหละ แต่บอกครบแล้ว ประตูสวรรค์เปิดแล้ว แต่สวรรค์ทันที ฝนของแกมันไม่ได้เรื่อง ที่ฉันจัดการเอง โอ้เจ้ากุ้งนั่นส่งข้อเสนอดีมา ต้องไปหาสักหน่อยแล้วแฮะ จริงหรือเปล่าจะให้บอกหลังทำงานเสร็จเจ้ากุ้ง แน่นอนฉันรักษาคำสัญญา อะไรกันเนี่ยอ่ะ เร็วมากอันต้องใช้ร่างรู้หน้าทศกัณฐ์ซะหน่อยแล้ว แข็งแกร่งจริง อันนั้นเจอนี่ อะไรกันเนี่ยทศกัณฐ์มองไม่เห็นอาต้องรีบกำจัดมันแล้ว ต้องตามหาคนที่ส่งมันมา เจอแล้วไปเลยดีกว่า แกใช่ไหมคนที่ส่งเจ้านั้นมาจากการฆ่า ถูกแล้วข้าคิงฟิส คนที่ส่งเจ้านั้นไปเองมานะแกงั้นเจอ มันก็ต้องลองดูกันสักตั้งแหละแล้วเจอนี่ อย่า รับนี่ไป ปล่อยนะแก ได้มาอีกอันละสินะ ตอนนี้ก็เลยแค่อันเดียว ทศกัณฐ์มีปัญญาแค่นี้สินะเอาบอกเลยกลับไปกว่า เป็นใครมาเอามาทำบ้านและทำทศกัณฐ์จะดีแน่ อับนี่ ทศกัณฐ์ power ไทยเจอนี่ซะ เออ ใช้ร่างนี้เรากินพลัง กลับร่างก่อนดีกว่า มีคนเล่นงานแฟนจะได้เห็นดีกันแน่
เจ้าป้ากับเจ้าตะขาบโดนกำจัดไปแล้วงั้นเหรอ ใช่ครับท่าน เจ้าตะขาบฉันกำจัดเองแหละ และมานี่แกต้องการอะไรเรามาร่วมมือกันหาบล็อกที่เหลือ และเอามาแบ่งกัน โอเคไหมอันนี้นายไม่รู้เลยว่า บล็อกทั้งสองอันตอนนี้อยู่กับทศกัณฐ์ทั้งสองอัน เรื่องนั้นนายไม่ต้องสนใจเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เล่นแบบนี้ใช่ไหมได้กันเจอ อย่า ดีแน่ ยอมให้ทศกัณฐ์เนี่ยมันก็จบแล้ว ทศกัณฐ์เอานี่ไปด้วยหัวใจเทียมสมัยก่อนเขายังทำไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้เขาทำเสร็จแล้ว ได้มาแล้วสินะเดี๋ยวอีกแค่สองชิ้นเท่านั้น เจ้ามาที่นี่เพื่ออะไร ทศกัณฐ์มาหามนุษย์ป่าแต่ต้องเดินทางมาแห่งนู้น แต่ที่นี่เหรอวันนี้ มีคนกำลังมาหา เอ้ยมีใครอยู่ไหม ส่งบอกศักดิ์สิทธิ์มาเดี๋ยวนี้คารินมาอยู่กับเจ้า หมายถึงเจ้าเนี่ยล่ะหลายปีก่อนข้าเคยให้พ่อมดตัดแปลงเพื่อต่อชีวิตข้า ทศกัณฐ์มีดฝน แต่ก็ต้องสู้กันแล้วแหละ ว้า
ที่นี่สินะ ที่เจ้าพ่อบอก แกเป็นใครมาที่นี่ทำไม ก็มาจัดการเก่งไงมันก็ตายซะ พลังเยอะจริงๆ งานเจอนี่ โดนปราบซะ อือฮะ แต่ของที่ต้องการกลับละ
ใครมาไปดูข้างในสิ มีอะไรเหรอทศกัณฐ์พ่อมันรู้จักที่นี่นะไปคุยข้างในมีอะไรใช้ทำอะไรนี่มาได้ไง โอ้ยเทพน้อยข้ากำลังอธิบายนั่นคือบล็อกศักดิ์สิทธิ์ มีทั้งหมดสี่ชิ้น ถ้ารวบรวมครบ ก็สามารถเดินทางไปสวรรค์ได้ ทศกัณฐ์อยากได้ทศกัณฐ์อยากได้ ถ้ารู้แค่ชิ้นเดียวอยู่ที่มนุษย์ป่า ทศกัณฐ์ขอบคุณ ใครทำทศกัณฐ์ ข้าเองคนน้องบนส่งมาเหรอ ใช่แล้วอันก็มีเหตุผลที่ข้าต้องคุย ข้าไม่ได้มาจากการเจ้า ข้าเอาของมาให้ มันชื่ออะไร ไปถามมนุษย์มดสิข้าไปละ หนึ่งวันของทศกัณฐ์หลังทศกัณฐ์ตื่นนอนก็จะไปวิ่งเล่น วิ่งเล่นเสร็จทศกัณฐ์ก็จะไปหาอะไรกิน หาอะไรกินเสร็จทศกัณฐ์ก็จะกลับมานอนกลางวัน หลังตื่นนอนทศกัณฐ์ก็จะไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จทศกัณฐ์ก็จะมาบ้าน เพื่อมาออกกำลังกาย ทศกัณฐ์จะล้างแค้นคนที่ทำให้ทศกัณฐ์ติดอยู่บนโลก